สวัสดีครับพบกับผมช่องเคาะบอลนะครับที่จะมาเคาะบอลประจำวันเสาร์ที่ เจ็ด มิถุนายนครับวันนี้ก็คัดที่น่าสนใจมาหกคู่นะครับแล้วก็เป็นบอลทีมชาติเหมือนเช่นเคยแต่ก่อนอื่นนะครับขอไปสรุปผลงานเมื่อวานดีกว่าครับคู่ วี พี ทั้งหมดสองตัวที่ผมให้ไปนะครับของเมื่อวานก็ทำงานกันทั้งหมดสองตัวเลยนะครับโดยคู่แรกนะครับผมให้ไปทางนอร์เวย์ครับก็สามารถเอาชนะอิตาลีไปได้ถึงสามประตูต่อศูนย์เลยครับคู่นี้ก็ได้เฮกันไปครับส่วนอีกคู่หนึ่งนะครับก็เป็นไปตามคาดเหมือนกันครับโดยเป็นคู่ของยิบรอลตาร์กับโครเอเชียนะครับผมให้ไปทางโครเอเชียครับแม้ว่าจะต่อเยอะก็ตามแต่ก็สามารถยิงไปถึงเจ็ดประตูต่อศูนย์เลยครับคู่นี้ก็ทำงานกันไปแบบหนาๆครับส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนฟุตบอลที่น่าสนใจวันนี้ครับคู่แรกครับบิ๊กแมตช์ประจำวันของเราเป็นการพบกันระหว่างอันดอร่ากับอังกฤษนั่นเองครับคู่ที่สองฟินแลนด์กับเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์คู่ที่สามออสเตรเลียกับโรมาเนียคู่ที่สี่แอลเบเนียกับเซอร์เบียคู่ที่ห้าครับเดนมาร์กกับไอร์แลนด์เหนือและคู่สุดท้ายแคนาดาพบกับยูเครนนั่นเองครับและก็เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปลุยกันเลยครับ มาเริ่มกันที่คู่แรกของเราในวันนี้เลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างอันดอร่ากับอังกฤษครับเป็นศึกคัดบอลโลก สองพันยี่สิบหก ครับโซนยุโรปกลุ่ม เค เตะกันเวลา ห้าทุ่มครับราคาแรกเปิดมาให้อังกฤษต่อถึง สามจุดห้า ตารางคะแนนของคู่นี้นะครับอังกฤษครับอยู่จ่าฝูงอันดับหนึ่งครับแข่งไปสองนัดชนะสองเสมอศูนย์แพ้ศูนย์ครับยิงได้ห้าเสียศูนย์เลยครับมีหกแต้มส่วนอันดอร่านะครับอยู่อันดับสี่ของตารางแข่งไปสองนัดครับชนะศูนย์เสมอศูนย์แพ้สองครับยิงได้ศูนย์เสียไปถึงสี่มีอยู่ศูนย์แต้มครับเฮดเวทห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะครับก็เป็นอังกฤษชนะรวดทั้งห้านัดเลยครับนัดล่าสุดครับเป็นอันดอร่าแพ้อังกฤษไปแบบเละเทะเลยครับศูนย์ประตูต่อห้าฟอร์มห้าหลังสุดของอันดอร่าครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดแพ้แอลเบเนียครับศูนย์ต่อสามส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับมอนตากับซานมาริโนครับทางฝั่งของอังกฤษครับชนะห้านัดรวดครับนัดล่าสุดชนะลัตเวียครับ สามศูนย์ ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะมีนัดที่ชนะไอร์แลนด์ชนะกรีซและก็ชนะฟินแลนด์นั่นเองครับมาดูตัวหลักกันบ้างครับที่คาดจะลงของอันดอร่าครับจะมาระบบ ห้า สี่ หนึ่ง ครับโดยมีอีเกอาวาเลสเบียลเบรามอยเซสซานนิสโคลัสแม็กยูเวล่าเอียนโอลิเวล่ามาร์กาเซียมาร์ควาเลสอารอนโรดิโกปาลบาบอสโจอันเซอร์โวสและก็ริคาร์ดเฟอร์นันเดสครับส่วนทัพสิงโตคามอังกฤษนะครับก็ จะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีจอร์แดนพิกฟอร์ด เทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเอสวีคอนซาลิวาโควิล ไมลุยสเคลลี่ จูดเบลลิงแฮม ดีแคนไลส์ บุกโยซาก้า โคพาเมอร์ แอนโทนีกอร์ดอน และก็แฮร์รี่เคนครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้เจ้าถิ่นอันดอร่านะครับผลงานในลีกรอบนี้ก็ย่ำแย่ครับลงแข่งไปสองนัดแพ้รวดทั้งสองนัดครับเกมวันนี้พวกเขาต้องเตรียมรับมือกับอังกฤษครับที่นี่ผลงานในรอบนี้ก็แข็งแกร่งมากครับลงแข่งไปสองนัดก็ชนะรวดทั้งสองนัดครับและยังไม่เสียประตูอีกด้วยโดยเลนราคาเปิดมาให้ทัพสิงโตคำรามนะครับเป็นฝ่ายต่อสามลูกครึ่งเลยครับผมมองว่าอังกฤษนะครับเป็นทีมที่แข็งแกร่งมากครับเต็มไปด้วยผู้เล่นระดับท็อปมากมายระบบทีมก็แน่นครับเกมรุกก็เฉียบคมแถมสถิติเจอกันสองครั้งล่าสุดก็เป็นอังกฤษที่ถล่มไปทั้งสองนัดเลยครับดังนั้นเกมนี้มั่นใจได้เลยว่าพวกเขาจะบุกมาไล่ถล่มอันดอร่าได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นครับคู่นี้พลอังกฤษชนะด้วยสกอร์ห้าประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่ออังกฤษที่ สามจุดห้า ครับ คู่ที่สองของเราในวันนี้นะครับเป็นศึกคัดบอลโลกเหมือนเดิมครับแต่มาในกลุ่ม G ครับเป็นการพบกันระหว่างฟินแลนด์กับฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์นั่นเองครับเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าราคาแรกเปิดมาให้ฮอลแลนด์ต่อ หนึ่งจุดห้า ครับตารางคะแนนของคู่นี้ครับทางฝั่งฟินแลนด์อยู่อันดับสองครับแข่งไปสองนัดชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้ศูนย์ครับยิงได้สามเสียสองมีอยู่สี่แต้มส่วนเนเธอร์แลนด์นะครับหรือฮอลแลนด์ครับอยู่อันดับห้าครับเพราะว่ายังไม่ได้แข่งเลยสักครั้ง head to head ของคู่นี้นะครับพบกันอยู่สี่ครั้งครับนัดล่าสุดเป็นฟินแลนด์เปิดบ้านแพ้ฮอลแลนด์ไปศูนย์ประตูต่อสองครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของฟินแลนด์นะครับชนะหนึ่งแพ้สามเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดเสมอกับลิทัวเนียครับ สองสอง ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะมีนัดเดียวเท่านั้นครับก็คือนัดที่ชนะมอลตาครับทางฝั่งของฮอลแลนด์ครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสามครับนัดล่าสุดเสมอกับสเปนครับ สองสอง ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นสองนัดล่าสุดที่ลงเตะครับรวมไปถึงนัดที่ชนะฮังการี สี่ศูนย์ นั่นเองมาดูสภาพทีมล่าสุดของฟินแลนด์กันบ้างครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยมีลูคัสฮาเดกกี้นิโคลายอาร์โฮมิโลเทนโฮโรเบิร์ตอีวานอฟเยเรยูโรเนนโรบินลอตคานไคริเนนเกนคามาร่าโอลิเวอร์อัตมันโยเอลโปยนปาโลและก็เบนจามินคาวมันครับส่วนฮอลแลนด์นะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับโดยมีมาร์คเฟกเคนเดนเซลดุมฟี่ยันฟานเฮกเก้เวอร์จิลฟันไดเยโรฮาโตเยนี่ไรเดอร์สแฟรงกี้เดยองเจเรมี่ฟิมปงจัสตินไคเวิร์ดโคดี้กักโปและก็เมมฟิสเลอปายครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้อย่างที่เรียนไปข้างต้นเลยว่าฮอลแลนด์ครับจะขาดนักเตะหลักไปบ้างครับแต่ถือว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่มากนะครับเนื่องจากขุมกำลังที่เรียกมาทดแทนก็ถือว่าลงสนามได้แบบสบายๆเลยครับบวกกับวันนี้การประเดิมสนามนัดแรกของพวกเขาในการคัดบอลโลกอีกด้วยครับเชื่อว่าทริปเยือนวันนี้คงไม่ปล่อยสามคะแนนหลุดมือไปแน่นอนครับจึงอยู่ที่เจ้าบ้านอย่างฟินแลนด์นะครับจะทำผลงานได้ดีมากขึ้นครับหลังจากที่ยังไม่แพ้ใครตั้งแต่เตะมาครับสองนัดเชื่อว่านัดนี้น่าจะเป็นอะไรที่แตกต่างออกไปนะครับเนื่องจากต้องรับมือกับทีมที่เหนือชั้นกว่าเยอะมากครับแถมต้องการสามแต้มอีกด้วยครับดูแล้วแมตช์นี้มีแววคาบ้านสูงครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ฮอลแลนด์ชนะด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อฮอลแลนด์ที่ หนึ่งจุดห้า ครับ คู่ที่สามของเราในวันนี้นะครับเป็นศึกคัดบอลโลกเหมือนเดิมครับกลุ่ม H ครับเป็นการพบกันระหว่างออสเตรเลียกับโรมาเนียครับเตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าราคาแรกผลให้ออสเตรเลียต่อ หนึ่งจุดสองห้า ครับตารางคะแนนของคู่นี้นะครับทางฝั่งออสเตรเลียยังไม่ได้ลงเตะนะครับเลยอยู่บ๊วยของกลุ่มส่วนโรมาเนียครับอยู่อันดับสองครับแข่งไปสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งครับยิงได้ห้าเสียสองมีอยู่สามแต้มครับ head to head ห้านัดหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นออสเตรเลียชนะสองครั้งโรมาเนียชนะหนึ่งครั้งและก็เสมอกันสองครั้งครับครั้งล่าสุดเป็นโรมาเนียครับแพ้ออสเตรเลียไปศูนย์ประตูต่อหนึ่งฟอร์มห้านัดหลังสุดของออสเตรเลียครับชนะสองแพ้หนึ่งเสมอสองครับนัดล่าสุดแพ้เซอร์เบียครับศูนย์ประตูต่อสองส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับสโลวีเนียกับชนะนอร์เวย์นั่นเองครับทางฝั่งของโรมาเนียครับชนะสี่แพ้หนึ่งครับนัดล่าสุดชนะซานมาริโนครับห้าประตูต่อหนึ่งเลยส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะซานมาริโนชนะไซปรัสและก็ชนะลิทัวเนียนั่นเองครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้ชื่อชั้นและขุมกำลังของโรมาเนียครับตกเป็นรองกว่าก็จริงครับแต่จะเห็นว่าช่วงที่ผ่านมาของพวกเขาทำผลงานได้ไม่เลวครับบวกกับได้ลงเตะในถ้วยนี้ไปแล้วด้วยครับเชื่อว่าการออกไปเยือนวันนี้ครับพร้อมสร้างความลำบากใจให้คู่แข่งมากที่สุดครับประจวบเหมาะกับชั่วโมงนี้ครับออสเตรเลียเจ้าบ้านอยู่ในช่วงที่ ผลงานดูไม่จืดเลยก็ว่าได้ครับหลังจากที่สามนัดท้ายไม่ชนะใครครับแถมวันนี้ต้องเปิดบ้านเจอกับคู่แข่งที่ว่ากันตามตรงว่าไม่ได้อ่อนเชิงขนาดนั้นครับมองดูแล้วแมตช์นี้ไม่มีคำว่าง่ายอย่างแน่นอนครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมเลยเสมอที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่รองโรมาเนียที่ หนึ่งจุดสองห้า ครับ คู่ที่สี่ของเราในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างแอลเบเนียกับเซอร์เบียครับเป็นศึกคัพบอลโลกในกลุ่ม K เตะกันเวลาตีหนึ่งสี่สิบห้าครับราคาแรกเปิดให้เซอร์เบียต่อ ศูนย์จุดสองห้า ผลงานในตารางของคู่นี้นะครับทางฝั่งแอลเบเนียก็อยู่อันดับสองครับแข่งไปสองนัดชนะหนึ่งเสมอศูนย์แพ้หนึ่งครับยิงได้สามเสียสองมีอยู่สามแต้มส่วนเซอร์เบียครับอยู่บ๊วยครับเพราะว่ายังไม่ได้ตรงเตะเลยสักนัด head to head ของคู่นี้ครับก็ผลัดกันแพ้กับผลัดกันชนะคนละหนึ่งครั้งครับโดยครั้งล่าสุดเป็นแอลเบเนียแพ้เซอร์เบียไปศูนย์ประตูต่อสองครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของแอลเบเนียครับชนะสองแพ้สองเสมอหนึ่งครับนัดล่าสุดชนะอันดอร่าครับ สามศูนย์ ส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะอันดอร่าแพ้อังกฤษเสมอเช็กและก็ชนะจอร์เจียครับส่วนทางฝั่งของเซอร์เบียครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอสามครับนัดล่าสุดชนะออสเตรเลียครับ สองศูนย์ ส่วนนัดที่ทำเงินได้จะเป็นนัดที่ชนะออสเตรเลียเสมอออสเตรเลียและก็เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์นั่นเองครับ ก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้ขอสวนกระแสสื่อสักหน่อยนะครับและเชื่อว่าทีมเยือนอย่างเซอร์เบียครับจะประเดิมนัดแรกในรอบแบ่งกลุ่มได้สบายๆด้วยศักยภาพของทีมครับที่สูงไม่ธรรมดาและเปี่ยมล้นไปด้วยขุมกำลังระดับหัวกะทิของลีกหลักในยุโรปครับชนิดที่เอ่ยชื่อไปก็รู้จักกันแทบทั้งหมดครับบอกได้เลยว่าหากจูนทีมเวิร์กกันติดเมื่อไหร่ครับก็น่าจะเป็นปัญหาสำหรับทีมคู่แข่งทันทีขณะเดียวกันเจ้าบ้านอย่างแอลเบเนียครับหากย้อนไปดูฟอร์มสองเกมแรกในรอบนี้พวกเขาก็ยังไม่ได้โดดเด่นเล่นสูงกว่ามาตรฐานสักเท่าไหร่ครับหลังบุกพ่ายอังกฤษไปศูนย์ต่อสองครับและเปิดหลังทุบอันดอร่า สามศูนย์ครับยังไงก็ดีครับหากเผชิญหน้ากันหนแรกในรอบเกือบสิบปีก็น่าจะเป็นทีมเยือนครับที่บุกเอาชนะไปได้ครับมั่นใจว่าลูกทีมของดราเกนสตอยโควิชนะครับจะไม่ทำให้ผิดหวังเพราะฉะนั้นครับคู่นี้มเซอร์เบียชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับให้อยู่ต่อเซอร์เบียที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ คู่ที่สี่ครับเป็นบอลกระชับมิตรทีมชาติครับเป็นการพบกันระหว่างเดนมาร์กกับไอร์แลนด์เหนือครับเตะกันเวลาเที่ยงคืนราคาแรกเปิดให้เดนมาร์กต่อ หนึ่งจุดห้า ครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับเคยพบกันอยู่สี่ครั้งเป็นเดนมาร์กชนะหนึ่งครั้งไอร์แลนด์เหนือชนะสองครั้งและก็เสมอหนึ่งครั้งครับครั้งล่าสุดเป็นไอร์แลนด์เหนือครับเปิดบ้านเอาชนะเดนมาร์กไปสองต่อศูนย์ครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของเดนมาร์กครับชนะหนึ่งแพ้สองเสมอสองครับนัดล่าสุดแพ้โปรตุเกสครับสองประตูต่อสามส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่ชนะโปรตุเกส หนึ่งศูนย์ นัดเดียวเท่านั้นครับทางฝั่งของไอร์แลนด์ครับชนะสองแพ้หนึ่งเสมอสองครับนัดล่าสุดแพ้สวีเดนครับหนึ่งต่อห้าส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นนัดที่เสมอกับสวิตเซอร์แลนด์ชนะเบลารุสและก็ชนะบัลแกเรียครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้เดนมาร์กครับผลงานช่วงหลังแผ่วครับโดยสกอตชัยเจอนัดเดียวตลอดหกเกมที่ผ่านมาทุกรายการครับและแพ้ไปสามครับอย่างไรก็ตามครับพวกเขาเน้นเต็มตัวกับศึกกระชับมิตรครับเมื่อฝ่าชัยถึงสี่จากห้าหนท้ายครับและกดไปรวมสิบลูกเสียแค่สองแถมปราบทีมแข็งๆทั้งนอร์เวย์และก็สวีเดนมาได้ครับขณะที่ไอร์แลนด์เหนือนะครับสกอตชัยไม่เจอมาสามแมตช์รวดแล้วครับล่าสุดก็ออกไปโดนสวีเดนครับที่มาตรฐานใกล้กับเดนมาร์กถลุงไปหนึ่งต่อห้าเลยครับแล้วก็พลาดท่านอกบ้านในรายการนี้ครับสองครั้งติดครับแถมโดนยิงไปถึงสิบเมตรฉะนั้นภาพรวมแล้วทีมโคนมคมกว่าเยอะครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมให้เดนมาร์กชนะด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับให้อยู่ต่อเดนมาร์กที่ หนึ่งจุดห้า ครับ และคู่สุดท้ายของวันนี้นะครับก็เป็นศึกกระชับมิตรทีมชาติเหมือนกันครับเป็นการพบกันระหว่างแคนาดากับยูเครนครับเตะเวลาตีหนึ่งครึ่งราคาแรกเปิดให้แคนาดาต่อ ศูนย์จุดสองห้า ครับ Head to Head ของคู่นี้นะครับเคยพบกันอยู่ครั้งเดียวครับแล้วก็ไกลมากด้วยครับในปี สองพันสิบ เท่านั้นเป็นยูเครนเสมอกับแคนาดาไป สองประตูต่อสองครับฟอร์มห้านัดหลังสุดของแคนาดาครับชนะสี่แพ้แค่หนึ่งครับนัดล่าสุดชนะสหรัฐอเมริกาครับสองต่อหนึ่งส่วนนัดที่ทำเงินได้จะเป็นนัดที่ชนะสหรัฐเนี่ยนะครับแล้วก็ชนะซูรินัมครับทางฝั่งของยูเครนครับชนะสองแพ้หนึ่งเสมอสองครับนัดล่าสุดแพ้เบลเยียมครับศูนย์ประตูต่อสามส่วนนัดที่ทำเงินได้ก็จะเป็นสองนัดที่ชนะนั่นเองครับก็ขอสรุปเลยนะครับคู่นี้แคนาดาครับช่วงหลังฟอร์มแจ่มครับโดยการชนะสามจากสี่เกมที่ผ่านมาครับยิงรวมไปครึ่งโหลเสียแค่เม็ดเดียวครับและชนะในถิ่นถึงสองจากสามแมตช์ล่าสุดครับส่วนยูเครนก็มาดีเช่นกันครับเมื่อเก็บชัยถึงสามจากสี่เกมล่าสุดทุกรายการครับแถมพาท่านอกบ้านในรายการกระชับมิตรแค่หนเดียวตลอดหกแมตช์ที่ผ่านมาครับแถมบุกเสมอเยอรมันได้ถึงสองนัดด้วยครับจึงมองว่าทีมเยือนครับน่าจะยกพลมาสู้ได้ไม่เป็นรองครับและถ้ารักษามาตรฐานเกมอุ่นเครื่องเหมือนที่ผ่านมาก็ไว้ใจได้ครับก็น่าจะยื้อเสมอออกมาเป็นอย่างน้อยครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมได้เสมอที่สองประตูต่อสองครับให้อยู่รองยูเครนที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการวิเคราะห์ในวันนี้ส่วนท่านใดนะครับที่ต้องการรับแนวทางของวันนี้รวมไปถึงชุดบอลที่ผมคัดให้เน้นๆกันวันต่อวันรบกวนแอดมาได้เลยครับที่ แอท เค บี สามสาม แอท เค บี สามสาม อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับส่วนสรุปของวันนี้ครับคู่แรกครับอันดอร่าพบกับอังกฤษครับทางฝั่งของอังกฤษนะครับเหนือกว่าทุกมุมครับไม่ว่าจะเป็นระบบทีมหรือตัวผู้เล่นนะครับที่รวมสตาร์ดาวดังไว้มากมายส่วนทางฝั่งของอันดอร่านี่ก็ห่างชั้นอยู่มากพอสมควรครับเพราะฉะนั้นครับคู่นี้ผมได้อยู่ต่ออังกฤษที่ สามจุดห้า ไปเลยครับคู่ที่สองฟินแลนด์กับเนเธอร์แลนด์หรือฮอลแลนด์นะครับให้อยู่ต่อฮอลแลนด์ที่ หนึ่งจุดห้า คู่ที่สามครับออสเตรเลียกับโรมาเนียให้อยู่รองโรมาเนียที่ หนึ่งจุดสองห้า คู่ที่สี่ครับแอลเบเนียกับเซอร์เบียให้อยู่ต่อเซอร์เบียที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับคู่ที่ห้าครับเดนมาร์กกับไอร์แลนด์เหนือให้อยู่ต่อเดนมาร์กที่ หนึ่งจุดห้า ครับและคู่สุดท้ายครับแคนาดาพบยูเครนให้อยู่รองยูเครนที่ ศูนย์จุดสองห้า ครับแล้วก็ขอย้ำกันอีกครั้งนะครับวันนี้เป็นแค่แนวทางเบื้องต้นที่ผมวิเคราะห์ไว้ล่วงหน้าเดี๋ยวช่วงเย็นผมจะคัดเน้นๆทำเงินกันให้อีกทีครับและก่อนจากกันนะครับรบกวนทุกท่านนะครับรบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วพบกันในวันพรุ่งนี้วันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ